ร่างกายและก็จิตใจนี่ไปด้วยกัน แม้ว่าร่างกายกับ จิตใจนั้นมันจะแตกต่างกันโดย สิ้นเชิงก็ตาม สภาพ การทำงาน ร่างกายเนี่ยมัน ไม่ชอบที่จะ แบก มันชอบที่จะวาง ให้ได้อยู่เฉยๆนี่มันจะรู้สึกว่าดี มัน มีมวลมีพื้นที่ ร่างกาย มีมวลมีพื้นที่ ไม่ชอบแบก ในตรงข้ามกันกับจิตใจ จิตใจมันก็ไม่มีมวลไม่มีพื้นที่ แต่ว่าชอบแบก ชอบแบกชอบยึดนะ ร่างกายเนี่ยมันชอบวาง จิตใจมันชอบแบกนะ ดังนั้นมัน มันก็ต้องทำงานด้วยกันนะนะมันก็ไปด้วยกันได้ของมัน แต่ว่ามันรวมกันเป็นหนึ่งนี่นะ ดังนั้น ในการทำงานเพื่อให้มันได้ผลงานที่ดีออกมาเนี่ยแล้วก็นั่นแหละ มีความตั้งใจที่จะทำ มีความฉันทะนะนะมีความรัก ในการในงานของเรา อย่าทำแต่พอแล้วแล้ว อย่าทำแค่ว่าต้องทำ แต่ว่าให้เหมือนกับว่า เป็นการทำบุญไปด้วย แต่เรา <coughs> คิดว่าการทำงานเป็นการทำบุญอย่างเนี้ย มันก็จะได้ประโยชน์มาก เราไม่ใช่ว่าแค่ต้องรอมา ทำบุญ ในวันพระวันโกนในวันเกิด อะไรต่างๆ แต่ว่าให้มันเหมือนกับว่า อยู่ในส่วนหนึ่งของชีวิตเรา นะการทำงานหรือการทำบุญอย่างนี้ อย่างน้อยเราก็ได้ทำบุญให้แก่ สังคมให้แก่บริษัทให้แก่ ผู้คนต่างๆไม่ว่าจะเป็น งานเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ เราก็ทำไป นะส่วนรายได้นั้นก็เป็นผลพลอยได้ ช่วงนี้เด็กๆก็เริ่มปิดเทอมนะ เด็กๆปิดเทอม อาจจะได้เป็นช่วงเวลาพักผ่อน ของเด็กๆแต่ว่าผู้ใหญ่ก็ยังพักไม่ได้แล้ว มันร่างกายมันพักไม่ได้ เราก็ต้องพักใจของเราเอา ถ้ามันมีความสุขมันมีความ เต็มใจมีความตั้งใจแล้วเนี่ยมันก็ สามารถที่จะ มีความสุขได้นะ ร่างกายมันจะเข้มแข็งได้มันก็ต้อง มันจะแข็งแรงได้มันก็ต้อง ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว แต่ว่าก็ต้องทำมันพอดีนะ พระพุทธเจ้าท่านสอนในว่าเรื่องของการ ที่จะมีอายุยืนอย่างนี้ แล้วก็ก็คือการทำให้มันพอดี ไม่ หักโหม ไม่ทำจนหนักเกินไป มากเกินไปก็ไม่ดีนะ น้อยเกินไปก็ไม่ดีด้วย นั่นก็ทำให้มันพอดี เนี่ยฝึกร่างกายเนี่ยฝึกให้มันขยับเคลื่อนไหวบ่อยๆมันก็แข็งแรง มันจำน้ำหนักจำท่วงท่า ได้ เกิดความชำนิชำนาญ ในการทำนะทำงานนั้น กลายเป็นศิลปะขึ้นมา ก็เรียกว่าเป็นผู้ชำนาญการนะ จากผู้ชำนาญการก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญนะ ผู้เชี่ยวชาญพิเศษเงี้ยเพราะอะไรเพราะว่าเราทำบ่อยๆทำบ่อยๆมันก็จำแรงจำน้ำหนักจำ กระบวนการให้มันรัดสั้นได้ นะมัน ชอบวางอย่างนั้นร่างกายเนี่ย แต่ว่าจิตใจเนี่ยมันชอบยึดทีนี้ ถ้าจะฝึกจิตใจให้มันเข้มแข็งนั่นแหละก็ฝึกให้มันวาง ฝึกร่างกายให้มันเข้มแข็งก็ฝึกให้มันแบก ฝึกให้มันขยับเคลื่อนไหว ให้มันมีกิจกรรม ฝึกร่างกายก็ฝึกให้มันวาง วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราวางอะไรหลายอย่างเลย นะ วางนู่นวางนี่วางนั่นวางโทรศัพท์วางแก้ววางช้อน วาง กุญแจ แว่นตานาฬิกาอะไรต่างๆนั้นในขณะที่เราวางไปด้วยเราก็ฝึกเราไปด้วย ฝึกใจให้มันวางไปด้วย วางสิ่งของอะไรร่างกายมันฝึกวางอะไร แต่ว่าจิตใจก็ให้มันวางไปด้วย วางสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ ถ้าเราฝึกวางก็คือการฝึกที่มีสติไปด้วยนั่นแหละ มันจะไม่หลงลืมนะ บางทีเราวางแล้วเราก็หลงลืมใช่ไหม เราวาง บางทีวางแว่นตาไว้ไหนก็ยังลืมเลย วางไว้ในห้องน้ำบ้าง วางไว้ในอ่างล้างหน้า อะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ลืมไว้บนศีรษะตัวเองนี่แหละ ก็ควรหาอยู่อย่างนั้น นั่นนี่คือเราไม่มีสติในการวาง ในการมีสติมันจะทำให้เราไม่หลงลืม ยิ่งมีสติมากเท่าไหร่เนี่ย มันจะยิ่งเห็นชัดนะ เวลาที่ หลับตาแล้วลึกรู้ดูเนี่ย เราลึกรู้ดูที่เราตื่นนอนแต่เช้าจนถึงเราหลับเนี่ย ถ้าเรามีสติ เจริญสติมาเกือบทั้งวันเนี่ย มัน เห็นตัวเองชัดมาก มันจะไม่หลงลืม ดังนั้นเนี่ย การที่ มันจะมี สติตัวเองเป็นอัตโนมัติขึ้นมาเนี่ย มี สักว่าสักว่าเนี่ยเกิดความแค่รู้ขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นเรื่องยากนะ กว่าที่ว่าสติสัมปชัญญะตัว อัตโนมัติมันจะเกิดขึ้น นะฝึกตอนแรกเราก็ฝึกอย่างนี้แหละฝึกให้มัน อาจจะตั้งใจก่อนอาจจะทำผิดพลาดก่อนอย่างนี้อาจจะเพ่งไว้อาจจะตั้งใจอาจจะ หลงเผลอไปอย่างนี้นะอันนั้นก็ไม่เป็นไร ยิ่งเรา ทำผิดมากเนี่ยมันก็ยิ่งมีโอกาสที่จะถูกมาก มันมีทฤษฎีของฝรั่งที่เขาทำวิจัยเมือง มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเนี่ย ว่าการทำเนี่ย มันทำผิดทำถูกเนี่ย ถ้าเราทำห้าครั้งมันจะถูกสักหนึ่งครั้ง นะ ทำห้าครั้งถูกสักหนึ่งครั้ง ถ้ามันจะถูกสองครั้งเราก็ต้องทำ ผิดถึงสิบครั้งด้วยกัน นะ ดังนั้นส่วนมากคนเราส่วนมากเลยถ้าทำ แล้วมันผิดพลาดไม่ประสบความสำเร็จอย่างนี้ มันก็เลิกล้มไป อาจจะแค่ครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยเราก็เริ่มเบื่อหน่ายแล้ว เราก็เริ่มทำผิดแล้ว แต่ว่าเราไม่ลงมือทำต่อนะ มันอาจจะผิดแค่อีก สองครั้ง นะครั้งที่สามมันก็จะถูกขึ้นมาอย่างนี้นะ ดังนั้นถ้าเราวางใจอย่างนี้ได้เราก็จะไม่เดือดร้อนวุ่นวายกับ ความผิดความถูกละ ยิ่งเราอยากจะถูกสองครั้งเนี่ยเราก็ต้องเตรียมใจเราไว้เลยว่า มันต้องผิดสิบครั้ง นะ อย่าง โทมัสอาวาเอดิสันเนี่ยกว่าที่ แกจะผลิตหลอดไฟขึ้นมาได้นะแกทดลองอยู่ตั้ง สองพัน ครั้ง นะแต่สมมติว่าถ้าแกเลิกล้มไปสัก ครั้งที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย ก็ ไม่มีหลอดไฟให้เราใช้ทุกวันเนี่ย ไม่มีวิวัฒนาการไม่มีความเจริญก้าวหน้ามาอย่างทุกวันนี้ ดังนั้นการลงมือทดลองทดสอบอะไรในชีวิตเราก็ตาม นะถ้าเราทำบ่อยๆบ่อยๆมันอาจจะผิดบ้าง มันอาจจะผิดแต่มันก็ต้องถูกขึ้นมาสักครั้งหนึ่งให้ได้นะ แม้กระทั่งการพัฒนาองค์กร การ brainstorm เนี่ย การสุมหัวกันเนี่ยนะ การคิดออกมา อะไรที่มันโผล่ขึ้นมาอะไรที่เราคิดออกมาได้ เขียนลิดลิดลิดออกมาเราจะพัฒนาองค์กรแล้วอะไรยังไงอย่างเนี้ย นะเขียนลิดลิดลิดออกมา สิบยี่สิบ คำตอบนะ นะ ใน สิบยี่สิบ คำตอบเนี่ยมันอาจจะมีคำตอบที่ถูก ที่ถูกทางในสักหนึ่งคำตอบขึ้นมา อันนี้การ brainstorm อันนั้นเนี่ยเรา อย่าไปกลัวความผิดความถูก นะทำไปเถอะ ในการเจริญสตินี่ก็เหมือนกัน แม้ว่ามันจะ ความยึดของจิตเราเนี่ยแหละนะ มันอาจจะยึดสัก สี่ห้าครั้งแต่ถ้าเรารู้ทันขึ้นมาอย่างนี้ มันก็จะมีถูกมาสักหนึ่งครั้ง ด้วยความที่มันเป็นกลางเป็นปกติตั้งมั่นขึ้นมา นี่แหละว่ามันเป็น สิ่งที่ จะทำให้เรานั้น ได้มีงานทำ มันก็จะทำถูกเรื่อยๆแหละ นั่นมันอาจจะผิดตอนแรกอาจจะผิดมากอาจจะถูกน้อย ถ้าเราฝึกไปฝึกไปมันอาจจะ ผิดน้อยลงถูกมากขึ้นอย่างนี้ พอมันเกิดความชำนาญขึ้นมา เราก็กลายเป็นผู้ชำนาญการที่ไม่มีใครต้องแต่งตั้ง ในตำแหน่งหน้าที่การงานเราก็ต้อง แสดงผลงานใช่ไหมล่ะ มี portfolio มีผลงาน นะ ที่มาแสดงโน่นนี่นั่นต่างๆ เพื่อที่ว่าจะได้ให้กรรมการเข้าตรวจสอบพิจารณา เป็นผู้ชำนาญการชำนาญการพิเศษอะไรขึ้นมา ปรับเงินเดือนฐานเงินเดือนอะไรต่างๆอันนี้แต่ว่าเรื่องการเป็นผู้ชำนาญการ เนี่ยของตนเองนี่ เราก็ต้องสอบด้วยตัวเอง แล้วก็ทำบ่อยๆอย่างนี้แหละทำ ถูกบ้างผิดบ้างบ่อยๆ ก็เรียกว่าลองผิดลองถูกนะ ลองผิดลองถูกบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้ามันก็กลายเป็นผู้ชำนาญการขึ้นมา อย่างความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในใจเราอย่างนี้ นะถ้าเราลองทุกข์บ่อยๆบ่อยๆเข้ามันมีความทุกข์เกิดขึ้นมาอย่างนี้ มันก็แสดงว่าอะไรแสดงว่า มันมีความทุกข์มันก็ต้องมีความไม่ทุกข์ด้วย อย่างสภาพจิตนะมันมีความยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้ มันก็ต้องมีความไม่ยึดไม่มั่นด้วย หรือว่าที่เราหลงใจ หลงใจปักรักใครขึ้นมาสักคนหนึ่งอย่างนี้ เราเห็นแต่ตอนที่เรารักนะ ตอนที่เรารักตอนที่เราหลงนี่มันเห็นแต่ตอนนั้น ทำไมตอนนั้นเราไม่มองเห็นลงไปตรงๆว่าเออ มันมีความรักความหลงอย่างนี้ด้วย มันก็ต้องมีความไม่รักไม่หลงขึ้นมาด้วย มันมีความไม่โกรธนะ มันก็ต้องมีความโกรธขึ้นมา หรือว่ามันมีความโกรธขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย มันก็ต้องมีความไม่โกรธด้วย มันมีของแก้กันอยู่อย่างนั้น มีความมืดมีความสว่างอยู่อย่างนี้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยพระโพธิสัตว์ก่อนที่ท่านจะออกบวชท่านเห็นอย่างนั้นนะ เห็นว่า คนเรามีความเห็นคนแก่เห็นคนเจ็บคนตายอย่างนี้ และสิ่งเหล่านี้มันเป็นภัยของชีวิตนะเนี่ย วันหนึ่งเราก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนะ เกิด เป็นปัญญาขึ้นมาแวบขึ้นมาอ๋อมัน มันมีความแก่ความเจ็บความตายมันก็น่าจะมี ความไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายขึ้นมานะ ในคนมีปัญญานะ เขาก็มองเห็นอย่างนั้น มองเห็นด้านเสียในดี มองเห็นข้อแก้กัน นะมันมีทุกข์มากมันก็ต้องมีสุข ขึ้นมา มีกลางวันมีกลางคืน มองเห็นอย่างนั้นนะ อันนั้นนี่เกิดจากอะไร เกิดจากว่าการที่ ลองผิดลองถูกมาแหละ นะเกิดความโยนิโสนะเป็นการพิจารณาขึ้นมา ในชีวิตเราเนี่ยวันหนึ่งวันหนึ่งเรามีเรื่องที่ให้เรานั้นได้พิจารณามากมายเลย นะเรื่องที่ไม่ประสบกับอารมณ์มันเป็นที่น่าพอใจนะ เรื่องที่พลัดพรากจากสิ่งที่น่าพอใจอย่างเนี้ย อันนั้นมันก็สามารถเป็น เป็นความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น ก็สามารถที่จะ บ่ง ต่อ บ่ง ปัญญาขึ้นมาได้ ให้ปัญญานั้นมันผุดขึ้นมาได้ แต่ว่าถ้าเราไม่ลืมเลือนที่จะ โยนิโสน้อม เข้ามาสอนตัวเองมันก็จะได้ เห็นคุณเห็นประโยชน์ เห็นสิ่งที่ มัน เกิดขึ้นอย่างนั้น อันนี้แหละว่ามันจึงเป็นประโยชน์ของการดำเนินชีวิตเนี่ยของกิจวัตรประจำวันที่เราทำ ถ้าเราทำงานไปด้วยความเบื่อหน่ายด้วยความ ทำพอแล้วแล้วไปอย่างนี้ เราก็จะไม่ได้ประโยชน์ จากการทำงานเลย แล้วเขาเรียกว่าเราเป็นทาสของมัน เราเป็นทาสของเงิน เป็นทาสของ งานของเวลา อย่างหลวงพ่อคูณเนี่ยนะ ท่าน บอกว่าท่านไม่ได้เป็นทาสของเงิน ท่านใช้ งาน ท่านใช้เงินเป็นทาสอย่างบ้าคลั่งมาก การทำงานยังมีหยุดเสาร์อาทิตย์นะ แต่หลวงพ่อคูณนี่ท่าน ใช้ทาสใช้เงินนี่ไม่มีวันหยุดเลย ใช้ทุกวัน คำว่าใช้ของท่านคือท่านแจก แจกจ่าย แต่แปลกนะยิ่งแจกมันก็ยิ่งมายิ่งให้ก็ยิ่งมา สร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลต่างๆนะ อย่างครูบาอาจารย์ได้หลายรูปนะ เวลาที่ สภาพจิตท่านไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วท่านไม่เป็นทาสกับ สิ่งเหล่านี้แล้วนี่ ท่านก็ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ได้ แต่บางคนนะมีมากนะแต่ว่า มีน้อย คำว่ามีน้อยก็คือเป็นทาสของมันนะ ไม่ยอมกล้าที่จะ จับจ่ายใช้สอยอย่างนี้นะ แต่ว่ามัน ก็ต้องอยู่ที่เหตุปัจจัยอีกนั่นแหละนะ อย่างสภาพจิตที่ มันมีแต่ให้ออกไปเนี่ยแน่นอนละว่ามันเป็นเนื้อนาบุญ นะก็ยิ่งที่จะมี ยิ่งให้ก็ยิ่งเพิ่มพูนเข้ามาอย่างนี้นะ อันนี้คือโอกาสของแต่ละบุคคลนั้นมันไม่เหมือนกันนะ บางคนมีมากอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ให้ บางคนมีน้อยอาจจะได้มีโอกาสได้ให้อย่างนี้ ดูอย่างช่วงนี้นี่ยิ่งอยู่ในช่วงลำบากเนาะ กำลังเกิดสงคราม ที่อิสราเอล กับกลุ่มฮามาสนะ แย่งพื้นที่กัน คนไทยเราก็ถูกจับไปเป็นตัวประกันหลายคนเหมือนกัน ไม่รู้ชะตาชีวิตจะเป็นยังไงเหมือนกัน มีการถล่มตึกร้างบ้านช่องโรงพยาบาลในพังเป็นแถบๆสุดเป็นแถบๆตายไปแล้วหลายร้อยศพ นะ นั่นคือสภาวะสงครามสภาวะที่ว่ามันเกิดการแข่งแย่งแข่งขัน เกิดความยึดมั่นถือมั่น เป็นดินแดนเก่าของพวกพ้องเป็นดินแดนเก่าของเราอย่างเนี้ย ไปขุดเอาประวัติศาสตร์ซึ่งไม่รู้ใครเขียนเหมือนกันเอามาทะเลาะเบาะแว้งกัน อันนั้นอย่าว่าแต่มีโอกาสได้ใช้เงินเลยนะ บางทีนี่อาจจะไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตด้วยซ้ำไป นะโดนระเบิดปุ้มขึ้นมาเนี่ยเดียวก็ ตายแล้วอย่างเนี้ย หามามากหามาทั้งชีวิตนะแต่ว่า พังทลายสูญหายไป ไปในพริบตา นะมันชั่วพริบตาจริงๆนะ นั่นก็คือ มันเกิดความยากลำบากแล้วทีนั้น มีจิตใจที่มันจะสงบตั้งมั่น มีความสุขมีความปลอดโปร่งโล่งเบาขึ้นมามันก็ทำไม่ได้ละ เพราะอะไรเพราะว่าสิ่งรอบนอกมัน มันถูกบีบคั้น เพราะว่าสงครามบีบคั้น ต้องแย่งกันอยู่แย่งน้ำแย่งข้าวแย่งอาหารกัน มีคลื่นละลอก จะมีคลื่นละลอกมาอีกหลายครั้ง ก็โจมตีกันไปโจมตีกันมาอย่างนี้แหละ ดังนั้นพวกเราเวลาที่ดูข่าวได้ยินข่าวอย่างนี้แล้วนี่ สิ่งที่ควรตระหนักก็คือว่าโอ้ตอนนี้เรา อยู่ในประเทศภาวะที่มันสงบนะ ถ้าเราเป็นอย่างนั้นบ้างล่ะ มันต้องมีปัญญาฉุกคิดขึ้นมา ไม่ประมาทมัวเมา มามามาใช้ชีวิตแบบเดิมๆทุกแบบเดิมๆกินดื่มนอนเล่นไปวันๆอย่างเงี้ย นะ ถ้าไปดูสภาพประเทศที่เขาลำบากในสภาวะสงครามนะก็จะเห็นว่าโอ้มันลำบากมาก มันทุกข์มาก ไม่ต้องพูดถึงการแค่ได้ใช้เงิน การจะใช้ชีวิตการที่จะหายใจเข้าไปแต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่ นะมันยังลำบากเลย นี่แหละว่ามันจึงเป็น มันไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็น กำไรของเราแล้ว เป็นสิ่งที่ให้เราได้ฝึก นะฝึกวางไว้ก่อนฝึกวางใจ ฝึกวางใจ ฝึกที่จะ เห็นว่างั้นเถอะเข้าไปเรียนรู้ยอมรับ นะความทุกข์ความสุขที่มันปรากฏขึ้น ใน กระจกใจเราเนี่ยนะที่มันสะท้อนออกมา อารมณ์ความรู้สึกต่างๆความนึกคิดปรุงแต่ง นะความโกรธความอาฆาตมาตร้ายความรักความหลงอะไรต่างๆที่มัน แสดงภาพออกมาในใจเราเนี่ย ให้เราชี้ลงไปเห็นลงไป นะเห็นว่าตัวตนมันอยู่ตรงไหน สัตว์บุคคลตัวตนมันอยู่ตรงไหน มันเป็นก้อนไหมมันบังคับบัญชาได้ไหม มันเที่ยงหรือไม่เที่ยง ก็สังเกตดู สอบทวนทวนถามดู ไม่ใช่ว่าเราไปหลงรักหลงชังกับมันเต็มที่ แต่พอชีวิตมันก็มีอยู่แค่นี้แหละนะ แก่เจ็บตาย มันก็เกิดดับเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะของมัน ถ้าเราเห็นเราก็จะเห็นความไม่เป็นสาระของชีวิต ถ้าเราไม่เห็นเราก็จะไปยึดเอามันมาเป็นสาระของชีวิตแค่นั้นเอง มันก็ฝากพวกเราเอาไว้นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน